ก็ไม่ได้ยินจากน้องมาเหมือนกันแต่เหมือนว่าเขาเหมือนเขาต่อยอยู่กับเพื่อนข้างหลังหรือเปล่าครับ
ไม่รู้อะแต่แล้วก็มีคนมาพูดมารอมารอคนอยู่หน้าบ้านใช่ป่ะแล้วคุณบอกว่าอย่าไปรอเลยเสียเวลาว่ะ
ว่าเสียงแวน
เธอไม่ได้ผิด ผิดก็ที่ฉัน ที่ไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นเลย ปล่อยให้เธอฝันได้แต่ฝันได้แต่ฝันอยู่อย่างเคยไม่ให้ได้อย่างใคร อย่างน้อยถึงเราจากกันแต่ยังรู้จัก
อืม
เท่านี้ที่ฉันให้ได้เป็นของขวัญ ฉันแค่ต้องถอย ปล่อยให้เธอไป ถ้าจะ move on สักคนต้องทอดถอนใจ เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดให้เธอพูดก็ไม่กล้า ก้มหน้าฝืนมันไว้
น่าจะเป็นที่นี่มั้งที่จุดเริ่มต้นใช่ป่ะ
ฉันแค่ต้องถอย ปล่อยให้เธอไป ถ้าจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป
ดูจะบอกความจริงอะเฉินไหมไม่จำเป็นนะอยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วป่ะวะ
ให้ได้เริ่มใหม่
ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน
ใช่ป่ะ
ดีกว่ายอมทนยื้อแค่ยอม
ห้าร้อยห้าสิบห้า ผมแหย่ครับผมแหย่
อยู่แบบนี้มันก็ดีอยู่แล้วหรือเปล่า
ยิ้มให้มัน
ใช่ไหม ไม่จำเป็นต้องบอกหรอก บอกไปเพื่อ
ฉันแค่ต้องถอย ปล่อยให้เธอไป
มันก็ไม่ได้แย่นะ
ถ้าจะ move on สักคนต้องทอดถอนใจ เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดให้เธอพูดก็ไม่กล้า ก้มหน้าฝืนมันไว้ ฉันแค่ต้องถอย
อืม สักวันอาจจะรู้เองครับตอนผมจะตายก็ได้ครับ
ปล่อยให้เธอไป ถ้าจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป
ผมอาจจะ บอกตอนผมใกล้จะตายก็ได้
ให้ได้เริ่มใหม่ ดีกว่ายอมทนคิด
สวัสดีครับตำรวจ เมืองเงียบเนาะ
โอ้เดี๋ยวลุง ใช่ครับลุง
เป็นไงบ้างวันเนี้ย
เงียบเลย ก็ โอ้ยใจเย็นนะตี ก็ ก็ดีครับลุงแต่ คนหนักสุดน่าจะเป็นแรปอะครับ
เข้าใจเข้าใจ ผมเข้าใจตำรวจนะไม่ใช่ว่าผมไม่เข้าใจนะ
ครับ
สู้ๆครับสู้ๆครับ
ก็หวังว่าทางนู้นก็จะเข้าใจครับ สู้ๆเช่นกันครับลุง
ฉันไม่เคยลืมฉันไม่เคยลืมเขาไป สักวันยังคิดถึงเขายังคิดถึงเขาทั้งที่เธออยู่กับฉันฉันใจร้าย
เต๋ยืมมอไซค์หน่อยดิ เต๋ ยืมมอไซค์อยู่เดอยู่นี่ เปิดรถให้หน่อย
เศร้าเลยครับตื่นมาพรุ่งนี้น้ำตาคงแห้งเป็นขี้ตาเต็มหน้าแน่
เป็นไรไม่คุยกับกูเลย
ปกติ
อ้าวว่าไงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับลุง
ว่าไงพี่
มึงแต่งตัวอะไรกู
ฮะ อ้าว
มึงแต่งตัวเหี้ยอะไรกู
ทำไมฮะ
ดูกูถ้าจะปลอมตัวดีต้องปลอมให้เหมือนกูไม่มีจุดเด่น
ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วพี่
ไม่มีใครสนใจ
จบแล้ว
ตะกี้ไอ้นี่มันจะฆ่าตัวตายอ่ะเมื่อกี้มันเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้ว
พูดว่ามันมันเล่าว่า
ฮะ
มันเล่าว่า
มันทำเสียงแบบ จบแล้วครับ ทุกอย่างมัน มันจบแล้วครับ
ใช่เหรอ
ใช่ แล้วกูก็เลยแนะนำมันว่าถ้าเกิดว่าจะฆ่าตัวตายอ่ะมันโดดแค่เนี้ยมัน มันถึงเอว ให้ไปโดดที่สะพานน่าจะดีที่สุด
อืม
มันก็บอกว่ามันก็บอกกลับมาว่ามันต้องเป็นทาส ลุงแม็กก่อนมันยังตายไม่ได้
แล้วพี่หายไปไหนมาเนี่ย
อะ
แล้วพี่หายไปไหนมาเนี่ย
หายไปพักไงเหงาเหงา
อืม
เข้าใจคำว่าเหงาปะล่ะ
แล้วที่นู่นเคลียร์ยังอ่ะ
มึงตะกี้มึงพูดว่าอะไรนะ
ที่นู่นเคลียร์ยังอ่ะ
เคลียร์เรื่องอะไรวะ
หมายถึงสภงสภา
มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายก็เคลียร์เป็นเรื่องเป็นราว
เดี๋ยวมาอยู่ที่นี่นานไหม
ต้องทำ อยู่ที่ไหน
ที่เนี้ย
ไปไปมาๆเรื่อยๆไง
ได้
กูแต่กูชอบผ้าคลุมอ่ะ
เอาไปเดี๋ยวผมให้
เอาไม่มึงให้มาแล้ว
<laughs>
มึงจะทำอะไรต่อเนี่ย
ฮะ เดินเล่นอยู่แถวนี้แหละ
พยายามจะยิ้มให้เธอเหมือนเคย
ทำไมเรื่องมันเศร้าเหรอ
พยายามจะทักทายเธออย่างทั่วไป
ไม่เศร้าหรอก
พยายามจะหลอกตัวเอง
ขึ้นรถไปดิ
ว่าคนอย่างฉันไม่
มึงจะพากูไปไหนเนี่ยตายปะเนี่ย
เฮ้ยขับรถเล่น
ในบัญชีไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ
น้ำตา ในเวลาที่เธอเข้ามาทัก
เอารถไปคืนไอตีก่อน
ว่าฉันนั้นเป็นอย่างไร
ทำไมพี่สูงจังอ่ะ
สบายดีหรือเปล่า เธออยากรู้จริง
ฮะพี่
อะไรนะ
ทำไมพี่สูงกว่าผมอ่ะ
แล้วฉัน
ก็กูคนซ้อนเบาะข้างหลังมันสูงกว่า
ไม่ใช่ตอนยืนอยู่ตะกี้นี้พี่ก็สูงกว่าผมอ่ะ
อ๋อกูมีเขาไงกูมีปลาด้วยมึงเห็นปะล่ะมึงเอาปลาไปยืนบนหัวมึงปะล่ะ
อ๋อ พี่ด่าตัวเองทำไมอ่ะ
ฮะ
ว่าพี่มีเขาอ่ะ
ก็กูมีเขาจริงๆกูแต่งตัวอย่างนี้ไงมึงดูสิ กูเป็นคนยอมรับความจริง นี่มาทำอะไรเนี่ย
เอารถไปคืนไอตี
คือ นี่คืออะไรอ่ะ
คาสิโนไง
ว่าไงบอย ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมบอย เอาจริงๆจำใครไม่ได้เลยเจอมาถึงก็จะเจอคนฆ่าตัวตายไง เอ้า กูเมมชื่อมึงไว้แล้วว่าไอ้บอยจันดาราไง
บอยไหนพี่
ไอ้บอยมึงอ่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อ
เอ้า ตะตะกี้เหมือนมีคนตาย
มาถามไทย ว่าฉันนั้น
เฮ้ยนี่คือมันเอามอไซค์เข้ามาในนี้ได้เลยเหรอวะ
ได้พี่ไม่มีปัญหา
คันนี้เท่าไหร่วะมอไซค์อะ
ใช่ไหม
สามล้านสี่ล้าน
อยากรู้จริง
ไอ้ที่ตีมันยังไม่เลิกปั๊มตังค์อีกเหรอวะ
ยัง
ๆแล้วฉันต้องตอบเธอแบบไหนให้ตอบจากใจ
เหี้ยจริง
หรือตอบที่เธออยากได้
ได้ยิน เธอใจความหมายฉันเอาเธอปล่อยฉันไป
ยิ่งเธอมาถามด้วยความห่วงใยยิ่งทำร้ายกัน เข้าใจเธอนะ
ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวนี้มันแบบมันมีเด็กนัวมันเลยเหรอวะ ไอ้แม็ก ไอ้แม็กมึงได้ยินกูปะเนี่ย
เธอจะถามทำไมกันเมื่อสุดท้ายก็ไปกับเขา
เคยคิดว่าเธอคือคนสุดท้าย Only you by my side ไม่นานรักก็จางหายเพราะเธอมีเขามาแทนข้างกาย เวลาที่เจอเธอยังทำร้าย มาถามสบายดีไหม ถ้าฉันไม่ต้องการเธอจะให้บอกเธอไปว่าอะไร อยากบอกว่า I don't give a เวลาที่เจอไม่ต้องมาทักกันเลย ขอเฉพาะแค่นั้นเพราะคนที่ช้ำก็คงเป็นฉันเหมือนเคย เธออยู่กับเขาคงดี ช่วยหยุดเธอนะคนดี เข้าใจว่าเธอหวังดี แต่ว่าความรู้สึกครั้งนี้ฉันควรจะทำยังไง พอลืมตาทุกครั้งความจริงคือเธอยังไป ไม่อยากให้เธอมาทักไม่ต้องการกำลังใจ หากต้องมีแค่ฉันอย่าเอาคำพูดมารั้งกันจะดีกว่าไหม
ทำไรเต๋ ให้ลุงมันส่งมานี่ดิ
เป็นไพ่ครับ
เธอจะปล่อย
ลุงมันส่ง
ครับผม
ยิ่งเธอ
ตกลงยังไงอะคุณกับแก๊งผมอะ
อะไรนะครับ
ตกลงยังไงคุณกับแก๊งผมอะ
เขามีเขามีเรื่องอะไรกันเหรอครับพอดีว่าเมื่อวานเห็นว่าน้องน้องไป เข้าใจผิดอะไรกับคุณสมชายหรือเปล่าครับ
ใช่ คือแก๊งคุณมาแซงคิวอะ
เรื่องแซงคิวอันนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ยินจากน้องมาเหมือนกันแต่เหมือนว่าเขาเหมือนเขาต่อยอยู่กับเพื่อนข้างหลังหรือเปล่าครับ
ไม่รู้อะแต่แล้วก็มีคนมาพูดมารอมารอคนอยู่หน้าบ้านใช่ป่ะแล้วคุณบอกว่าอย่าไปรอเลยเสียเวลาว่ะ อันนี้คือ
อ่าอันนี้อันนั้นคือใครใครพูดเหรอครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ผมไม่รู้เพราะเพราะว่าผมไม่อยู่เหมือนกันครับ
อันนี้ผมจะรู้ไหมอะ
อืมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าวันเนี้ยที่เรียกคุยอะไรกันผมผมไม่อยู่อะครับและยังไม่ได้คุยกับน้องๆเลยครับ
เขาบอกว่าผู้หญิงพูดอะไอไทยอะ
เขาเขาพูดเขาพูดยังไงล่ะครับเหมือนเหมือนเห็นเขาบอกว่าก่อนก่อนรีอะไรสักอย่างที่เขาเรียกเรียกกันไปคุยแต่ว่าผมไม่อยู่
ไม่รู้อะฮะอันนี้ใครหัวหน้าครับ
ผมเนี่ยครับ
โอ้เป็นใหญ่แล้วดิ
เนี่ยยังครับลุง ก็มาช่วยดูแลน้องๆก่อนครับ
ดูแลไหวอะครับตัวเองยังเอาไม่รอดเลยนะผมว่า
ใช่ครับก็นั่นแหละครับช่วยๆกันดูแลไปครับเพราะว่าผมผมอะดูคนเดียวก็คงไม่ไหวแล้วครับลุง เพราะผมไม่แน่ใจว่าแบบเหตุการณ์จริงๆมันมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ
ก็ไอ้นี่ไงไอ้สมมันบอกว่าพวกคุณอะมาแซงคิว กับที่ตีลิงไงครับ
อืมเพราะว่าถ้าเรื่องถ้าเรื่องแซงคิวนี่ถ้าถ้าน้องผมผิดจริงก็คือมันมันก็สมควรที่จะโดนอยู่แล้วครับ ถ้าเขาแซงจริงๆอ่ะ
แล้วแล้วที่คนบอกว่าอย่ามารอเลยเสียเวลาว่ะคือ
อันนี้ไม่แน่ใจครับอันนี้ไม่แน่ใจครับ
งั้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันละกัน
ลุงทำไมเนี่ย เก็บอาวุธแล้วลุง โหลลุง โหล
มีอะไรเต๋ เอาเงินไหมมีหนึ่งหมื่นสองเอาป่ะถ้ามึงอยากได้เดี๋ยวกูปล้นให้
ลุงเพิ่งพูดไปเลยเกว่าแบบไปพักผ่อน ตัวเอง
ครับพี่
ฮัลโหล
ครับ
มึงเป็นไรเนี่ยมึงดูซึมซึม
ผมเพิ่งคนแทงคนตายไปพี่
อ๋อมันเป็นเรื่องธรรมชาติไม่กูถามก่อนเรือมึงไม่มีชั้นสองเหรอ
ไม่รู้อ่ะพี่
อ๋อโอเคโอเคไปพักผ่อนเถอะมึง
อืม
ย่าอ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อ่ะแล้วกู